พลังงานใบไม้ นักวิจัยสร้างใบไม้เทียมที่สามารถผลิตเชื้อเพลิงได้ จากข้อมูลที่เผยแพร่ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ พวกเขาได้สร้างอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมา มันมีความบางและยืดหยุ่นได้คล้ายกับใบไม้เลย ที่สำคัญนะครับคือมันผลิตเป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยครับ ขั้นตอนในการทำงานของมันก็คือใบไม้เนี่ยต้องมีการทำปฏิกิริยากับแสงแดด น้ำและ ซี โอ ทู นะครับ จากนั้นนะครับมันจะสร้างซินแก๊สขึ้นมา โดยซินแก๊สนะครับถือเป็นแก๊สเชื้อเพลิงผสม มักถูกใช้เป็นตัวกลางในการผลิตก๊าซธรรมชาติสังเคราะห์แอมโมเนียหรือเมทานอลนะครับ นอกจากนี้เนี่ยซินแก๊สยังใช้ในการผลิตปิโตรเลียมสังเคราะห์เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงและตัวหล่อลื่นในการผลิตแก๊สโวลีนอีกด้วยครับ ฉะนั้นนะครับซินแก๊สเปรียบเสมือนเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเชื้อเพลิงนั่นเองครับ เป้าหมายในการพัฒนาใบไม้เทียมนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่าปัจจุบันนะครับระบบเศรษฐกิจของโลกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขับเคลื่อนโดยเรือบรรทุกสินค้าผ่านทะเล ซึ่งเรือเหล่านี้เนี่ยยังใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมาย ฉะนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่าจะสร้างแหล่งเชื้อเพลิงแห่งใหม่ที่สะอาดมากกว่า โดยหากขยายขนาดขึ้นได้เนี่ยใบไม้เทียมนะครับสามารถนำมาใช้ในแหล่งน้ำที่มีมลพิษในท่าเรือหรือแม้กระทั่งในทะเลได้ และอาจช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลของอุตสาหกรรมการเดินเรือทั่วโลกได้ครับ